นะครับเรื่องของเหตุการณ์ถนนทรุดแถวแถวบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือสถานีตำรวจนครบาลสามเสนหรือสน.สามเสนนะครับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปเยอะพอสมควรแล้วก็ได้ความห่วงใยนะครับของท่านผู้บังคับบัญชานั่นก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวของตำรวจนะครับที่โรงพักสน.สามเสนหลังจากเกิดเหตุถนนทรุดกระทบอาคารที่พักนะครับโดยท่านรองผบ.ตร.ยืนยันนะครับว่าพร้อมดูแลสนับสนุนในทุกมิติโดยได้มีการตรวจสอบอาคารแล้วก็พบว่าสภาพเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เร่งถมดินและเสริมเสาเข็มเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ครับ
ไปดูภารกิจนะครับของพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.ท่านนี้เลยนะครับท่านออกมาระบุถึงการดูแลข้าราชการตำรวจสำหรับสน.สามเสนโดยยอมรับนะครับว่ามีข้าราชการตำรวจสน.สามเสนบางส่วนที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากระยะทางของที่พักไกลจากส่วนที่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่หลังจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดสถานที่พักชั่วคราวของข้าราชการตำรวจและครอบครัวสน.สามเสนสามแห่งทั้งที่บริเวณที่พักย่านคลองสานย่านวิภาวดีและย่านดุสิตกรุงเทพมหานครนี่เป็นที่พักนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดให้สำหรับบรรดาข้าราชการตำรวจและครอบครัวนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนที่พักย่านคลองสานนั้นมีปัญหาเรื่องระยะทางที่ค่อนข้างไกลโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.ได้มีการทบทวนในปัญหาดังกล่าวแล้วนะครับขณะนี้ได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งและสน.สามเสนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ให้เข้าไปแก้ปัญหานี้แล้วครับ ส่วนอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนจากการตรวจสอบและพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมยืนยันโครงสร้างยังมีความปลอดภัยนะครับนอกจากนี้ยังมีความมั่นคงแข็งแรงไม่ต้องรื้อทุบอย่างแน่นอน
อืม
เพียงแต่ต้องเสริมความแข็งแรงมั่นคงของโครงสร้างที่ชำรุดไปและในส่วนที่ได้รับความเสียหายแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเพื่อความปลอดภัยมากที่สุดเนื่องจากอาคารสน.สามเสนแห่งใหม่ไม่ได้ใช้เฉพาะตำรวจเท่านั้นแต่ก็มีพี่น้องประชาชนที่ต้องเข้ามาใช้บริการด้วยดังนั้นการจะเปิดให้บริการอาคารสน.สามเสนแห่งใหม่ก็ต้องมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนั่นเองครับ
ครับ
จริงๆท่านรองผบ.ตร.กรชัยคล้ายคลึงท่านใช้คำประมาณว่าต้องปลอดภัยเกินร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกด้วยนะครับเพื่อความมั่นใจของทุกฝ่ายโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานอีกด้วยนั่นเองครับทั้งนี้เพื่อเป็นการคลายความกังวลนะครับถึงการใช้อาคารสน.สามเสนแห่งใหม่นี้ ตนเนี่ยก็จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่อาคารสน.สามเสนเป็นคนแรกเพื่อสร้างความมั่นใจปรบมือให้เลยนะครับท่านก็จะลงพื้นที่ไปที่อาคารสน.สามเสนเป็นคนแรกสำหรับท่านกรชัยคล้ายคลึงแต่สมมุติถ้าหากในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการรื้อทุบอาคารสน.สามเสนทิ้งเพื่อสร้างใหม่เงินที่จะมาสร้างอาคารใหม่จะไม่ใช่เงินที่มาจากภาษีของประชาชนอย่างแน่นอนครับ
อืม
ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ถนนทรุดใช่ไหมคะวันนี้นำอะไรมามอบให้ทางเจ้าหน้าที่บ้างคะ
ใช่ ก็มีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ของทางเล่นสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งน้ำซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการในการดำรงชีวิตแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับในกลุ่มของของผมเนี่ยซึ่งมีเป็นกัลยาณมิตรผมไม่ว่าจะเป็นพี่ชายผมสองคนซึ่งเกษียณอายุราชการแล้วก็เป็นตำรวจด้วยแล้วก็เป็นอดีตรองผู้บัญชาการนครบาลด้วยนะครับแล้วก็พี่ชายคนนึงก็ยังเป็นผู้การผู้การอยู่สทสามนะครับก็ ลงมาในนามของครอบครัวคล้ายคลึงแล้วก็ครอบครัวต่างๆที่ที่เรามีกัลยาณมิตรก็นำสิ่งของแล้วก็นำทุนทรัพย์มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับมันผมไม่สามารถที่จะช่วยได้ทั้งหมดหรอกครับก็แต่ว่ามันก็เป็นน้ำใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับมีความห่วงใยก็คืออยากจะดูแลแล้วก็ให้ตำรวจรู้สึกมีกำลังใจสำคัญที่สุดของการเป็นตำรวจก็คือได้รับกำลังใจที่ดีถามว่าเขาเหนื่อยไหมเหนื่อยครับถามว่าเขา เบื่อไหมเบื่อครับแต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดคือจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่นะครับความเป็นตำรวจอันนี้สำคัญกว่าเยอะนะครับซึ่งเราทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าภาพที่เห็นนะครับของสน.สามเสนจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะครับถึงความรับผิดชอบหน้าที่จิตสำนึกจิตวิญญาณความเป็นตำรวจอย่างอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนครับก็ตอนนี้ก็ต้องรอเรื่องเกี่ยวกับอาคารนะครับซึ่งจะต้องผ่านระบบทางทางด้านวิศวกรรมโยธาทางวิศวกรรมก่อสร้างต่างๆเพื่อจะดูโครงสร้างนะครับว่าสามารถจะเข้าไปอยู่ได้หรือไม่มีความปลอดภัยหรือไม่ก็เป็นขั้นตอนครับตอนนี้ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ก็อาจจะเป็นสีเหลืองและเป็นสีเขียวเหมือนอาคารต่างๆที่ตอนแผ่นดินไหวคล้ายๆอย่างนั้นนะครับคือทุกอย่างครับมันต้องผ่านระบบการการตรวจเช็ครีเช็คนะครับและตรวจสอบจนมั่นใจนะครับจึงจะเข้าไปอยู่ได้ครับถ้ายังไม่มั่นใจเราก็ยังไม่เข้าไป
อืม
ตอนนี้ตอนนี้รอนิดเดียวฮะทางไซเบอร์เนี่ยเขารอรอการยืนยันเขาทราบหมดแล้วเขียวแล้วนะครับแต่ว่าเขาทำระบบเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อความมั่นใจคือระบบผมไม่แน่ใจว่าเป็นระบบ ไอ บี อย่างหนึ่งที่ที่ไว้ ค้ำโครงสร้าง นะครับซึ่งเพื่อความมั่นใจอันนั้นอันนั้นตรวจสอบแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
พี่ใจครับพอมันเป็นอย่างนี้แล้วประชาชนเขาก็จะถามว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยมันจะเกิดการสะดุดไหมครับในเมื่อไม่มีตำรวจเข้าไปปฏิบัติงานอะไรเลย
ที่ไหนครับ
ณตอนนี้ค่ะ
หมายถึงที่สามเสน
อ๋อไม่มีไม่มีปัญหาครับตำรวจเรายังปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะครับประชาชนมีความเดือดร้อนก็สามารถที่จะแจ้งความได้ปกตินะครับตำรวจทุกคนไม่ว่าจะมีเหตุใดก็ตามเราก็ยังไปที่เกิดเหตุปกติทุกอย่างครับไม่มีอะไรที่บอกว่าวันนี้ผมไม่มีบ้านอยู่ผมไม่ไปหรอกผมผมนั้นผมไม่ไปดีกว่าผมรถผมไม่พร้อม คือตำรวจนะครับท่านผู้การท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้กำกับการแล้วก็น้องๆรองผู้การทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยลงมาอย่างขมีขมันนะครับแล้วก็ดูแลน้องๆเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้เขาเนี่ยรู้สึกว่านอกจากความเหนื่อยที่เขามีความรู้สึกที่เขาท้อถอยเนี่ยมันจะต้องหายไปนะครับด้วยความใส่ใจของผู้บังคับบัญชาครับอันนี้สำคัญที่สุดตอนนี้ทางผมรับผิดชอบงานส่งกำลังบำรุงด้วยนะครับก็ให้ตรวจสอบแล้วว่าถ้าต้องการสิ่งใดเพิ่มเรามีรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่แล้วก็มีรถ กระบะสามารถจะเสริมกำลังได้นะครับขอให้ร้องขอไปนะครับในทันทีขอวันนี้ก็ได้วันนี้ครับ คือทางนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งแล้วแล้วผมเนี่ยควบคุมงานด้านนี้ด้วยก็สั่งการทาง <coughs> ทางรักษาการผู้บัญชาการสำนักงานกำลังบำรุงส่งกำลังบำรุงแล้วนะครับ
ในส่วนที่มันพังเสียหายนะครับพี่แต่ครับเราจะมีการเรียกร้องขอ เอ่อการเยียวยาจากใครไหมครับโดยเฉพาะรฟมหรืออะไรเงี้ย
ก็ส่วนนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้การท่านผู้การนหนึ่งแล้วกันนะท่านว่าที่รองผู้การท่านท่านรับผิดชอบเรื่องคดีเพราะผมคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นต้นเหตุ
ครับ
อะไรก็ตามที่พิสูจน์ทราบได้ว่ามันมีเหตุจากการกระทำของใครก็ตาม เขาเรียกการผิดทางละเมิดความประมาทมันต้องมีเหตุ เมื่อมีเหตุมันก็ส่งผลทำให้ต้องสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้เป็นธรรมชาติครับอันนี้ทุกอย่างก็จะเป็นระบบกฎหมายเดี๋ยวเชิญท่านผู้การ
ครับขณะนี้ได้มีการตั้ง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ไว้แล้วนะครับ ครับขณะนี้ทางบชนนะครับโดยบกนหนึ่งเนี่ยได้ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้เพื่อทำการสืบสวนรวมทั้งรับเรื่องราวที่มีประชาชนมาแจ้งความด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายวันที่ผ่านมาที่มีอินฟูต่างๆมาแจ้งความ เราได้ประสานไปทาง วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สำนักการโยธาขณะนี้รอผลรายงานอยู่นะครับซึ่งการดำเนินการต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความรอบคอบตามที่ท่านรองผบ.ได้ให้ให้ข้อมูลไว้ครับครับมีเท่านี้ครับ
แนวทางการเอาผิดผู้รับเหมาหรือว่าผู้ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ครับ จะมีดำเนินการยังไงบ้าง
ครับตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยได้วาง เขาโครงการสอบสวนไว้ สองสาม ประเด็นแล้วนะครับว่าการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นสุดวิสัยหรือมันเกิดจากโครงสร้างที่ก่อสร้างที่ผิดพลาดอย่างไรนะครับขณะนี้เรารอรายงานผลจากผู้เชี่ยวชาญอยู่นะครับครับ
ตอนนี้มีชาวบ้านมาแจ้งความเพิ่มเติมบ้างหรือยัง
เอ่อคือมันมีสองส่วนครับส่วนแรกที่ได้รับผลกระทบจากการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยประกาศงดใช้อาคารแล้วก็ห้ามใช้อาคารนะครับอาคารที่อยู่ตรงหัวมุมวชิระนะครับสิบหกคูหายี่สิบเอ็ดห้องนะครับขณะนี้ก็ได้เข้ามาแล้วก็ในส่วนนี้กรุงเทพมหานครได้ให้ศูนย์พักพิงดูแลอยู่แล้วนะครับส่วนที่สองคือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรต่างๆก็เข้ามาแจ้งความนะครับเราก็รวมไว้ในสำนวนเดียวกันนะครับโดยมีท่านรองผู้การที่ทำหน้าที่ดูแลด้านกฎหมายเนี่ยเป็นคนดูแลพร้อมพนักงานสอบสวนครับ